สวัสดีครับ พบกับวลชช วันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปคนเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรายการใหม่ หรือเปล่าไม่รู้ แต่คือ หน้า vlog <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าชื่ออะไรดี แต่คือ เป็น Vlog One Day นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เชียงใหม่ เดี๋ยวกำลังจะไปงาน วันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยคือ มาของ งานรับปริญญาน้องนีน่านะครับ Nena CGM ใช่ก็ เดี๋ยวยังไงวันนี้ถ้ามีอะไรถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็น vlog ทั้งวัน เพราะว่าตอนนี้อยู่แมคโดนัลล์แล้วก็ รอพี่คนมารับอยู่ ว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มีอะไรน่าสนใจก็จะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันในคลิป เจอกันทุกคน
อันนี้นะครับ แวะมาวัด ไม่รู้ว่าเสียงได้ยินไหม แวะมาวัดนะฮะ หน้าตาดูไม่ค่อยเป็นคนทำบุญเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยว ทำบุญเสร็จแล้ว เดี๋ยว ไปหาอะไรกิน กันต่อ เดี๋ยวไปหาน้องด้วย ก่อนที่จะเข้าไปที่มช.นะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน แล้วเดี๋ยวก็อาจจะเก็บภาพบรรยากาศข้างในมาให้ดูด้วย ว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคครับ ไว้เจอกัน มาแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน การจัด งานรับปริญญาของน้องนีน่านะครับ นี่ดู ฟ้าบเดี๋ยวถอยไปดูเยอะๆนะ แป๊บนึง อันนี้ก็คือเพิ่งเปลี่ยนชุดด้วย ถ่ายรูปทำไมอ่ะ มันไม่สลับให้อ่ะ จะดูงี้ไปก่อนแล้วกันนะ ฟ้าบนี่เป็นไง มีตุ๊กตา ตัวเล็กด้วย ปึ๊บ นี่ แล้วก็มีน้องนีน่านะครับ แล้วเดี๋ยวอ่ะ อาจจะมืดไปบ้าง ภาพมันอาจจะมืดไปหน่อย นี่ เป็นไง <laughs> แล้วเดี๋ยวบรรยากาศภายในยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าตอนน้องมาแล้ว ตอนนี้ขอเตรียมตัวก่อนเพราะว่า มาช่วยเขาเป็นสตาฟ <laughs> โอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวว่ากันครับว่าบรรยากาศภายในงานเป็นยังไง ก็อาจจะไม่ได้ walk one day trip อะไรหรอก แต่ก็เรามา อยู่ในงานของนีน่านะครับ วันนี้วันเป็นวันดีของเขา แล้วนี่เราอยู่กับ เซอร์หนุน
พี่ตัดผมไม่ทำ vlog นะผมขี้เกียจ เราดูไปรอดูของช่องวลชชได้นะครับ
ครับผม <laughs> วันนี้ก็ตั้งใจมาแหละ มาช่วยงานเขา ก็ เดี๋ยวไปดูกันภาพบรรยากาศเป็นยังไงก็เดี๋ยวเจอกันครับ อาจจะดังไปนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็เนี่ยครับเป็นภาพบรรยากาศ
นี่ผมจงใจเอารูปนี้มาเลยเนี่ยความจริงมันเห็นแล้วแต่ว่ามันเอาตัดอันที่มันไม่
ก็คือหน้า ช่วงนี้ มีหลายๆอย่างเครียดมากเลยค่ะทุกคน ช่วงที่หน้า
มาแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นภาพบรรยากาศที่เพิ่งจบไปนะครับ เป็นไงบ้างครับ
เก่งกีเดสมากเลยครับ
เมื่อกี้
มากันครบเลยฮะ
ครบทุกคนแล้วฮะทั้งเจออม
ออม เอมม่าลูกเกดมากันหมด
ขาดหนึ่งคนนึงนะ
ขาดแองเจิลคนเดียว
แองเจิ ลใช่
ก็โดยรวมงานออกมาดีครับงานออกมาดีมูดงานยอดเยี่ยมครับทุกคน
ก็ ใช่ อันนี้ก็ได้มาแล้ว <laughs> ได้มาแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ บรรยากาศน่ารักอยู่ทุกคนก็เดี๋ยวถ้าตัดส่วนไหนลงได้ก็จะตัดลงให้ดูนะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ได้ลงเมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะก็ต้องอยู่ที่มือตัดต่อ
ใช่ใครตัดต่ออ่ะ
เสือ
อ๋อ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอดูมือตัดต่อว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ แต่ว่าคลิปก็คงไม่ได้นานหรอก เพราะว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ เพราะว่า
ของผมก็ไม่มีด้วย
ตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ย ไหนจะลงรถทัวร์ตอนลงรถทัวร์ก็ไม่ได้ถ่าย
ใช่
เปิดมาก็งงเงียงเงียแล้วก็ไปเปิดที่วัดอีก
เออ
ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็มาเปิดที่นี่แป๊บหนึ่งก็ตอนแรกใช่ แล้วก็แบบมา
ครับ
ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอชมแล้วกัน แล้วก็ทางบ้านอาจจะมีลงด้วย
อ่าโอเคไว้
ก็เดี๋ยวอาจจะหยิบยืมคลิปจากทางบ้านไปหน่อยหรือเปล่า
อ่าใช่
อันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกที
ครับไปครับ
นะครับผมไว้เจอกันปิด vlog แล้ว
ปิดโป
แฮ่ ลืมปิดคลิปนะเมื่อกี้ แต่เดี๋ยว บอกทุกคนก่อน ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิแล้ว แต่เดี๋ยว อาจจะมีพูดถึงภาพบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ขอกลับไปถึงบ้านก่อน แล้ว เดี๋ยวจะ บรรยายให้ฟังอีกทีหนึ่งหรือว่า อาจจะพูดก่อนเลยก็ได้ แต่เดี๋ยวดูอีกทีนึง เพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะประมาณทุ่ม ครึ่ง ใช่แล้ว เดี๋ยวว่ากันอีกทีเจอกันครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Vlog วันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วย อาจจะมีผิดพลาดประการใดบ้าง เพราะว่าคลิปนี้ผมเป็นคนตัดเองนะครับ <laughs> ภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็จะมีแบบตอบคำถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องทางที่เขาถ่ายคลิปเต็มไว้ให้ละกัน ก็เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวลชชด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ Vlog หน้า ถ้ามีนะ บ๊ายบาย